สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิป การขยายถนน ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยกรมทางหลวงเขามีแผนงานที่จะขยายทางหลวงหมายเลข สี่สามเจ็ดสาม สายบ้านหนองหินด่านสิงขร นะมีระยะทาง สิบสาม กิโล นะครับโดยจะทำเป็นถนน สี่ ช่องจราจร นะซึ่งจะขยายจาก ถนนเดิมที่มี สอง ช่องจราจร โดยการขยายเส้นทางนี้ก็จะทำให้การเดินทาง มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างความปลอดภัยเพราะว่า มันจะลด การสวนกันนะมันมีสี่เลนมันไม่ได้วิ่งสวนกันแบบสองเลนเหมือนเดิม แต่อย่างไรก็ตาม การออกแบบหรือว่าการพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยมันก็ยังมี บางจุดบางตำแหน่งนะที่ชาวบ้านเขายังคัดค้านอยู่ นะซึ่งเท่าที่รู้ๆก็คือแถวแถวคลองวาน ซึ่งก็แนะนำว่าให้พูดคุย นะกับชาวบ้านให้ เรียกว่าวินวินกันทุกฝ่ายแล้วก็การออกแบบก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะเพื่อให้กินที่ของชาวบ้านน้อยลงเพื่อจะได้ลดการต่อต้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามแผนการขยายถนนหรือว่าโครงการเพิ่มประสิทธิภาพของถนนเดิมจากสองช่องจราจรให้เป็นสี่ช่องจราจร หรือว่าการทำถนนสายรองนะฮะเพื่อที่จะให้การลงใต้เนี่ย ไม่ต้องไปกระจุกตัวอยู่ที่ถนนเพชรเกษมอย่างเดียวนะก็เป็นความพยายามนะที่จะหาเส้นทางใหม่ นะครับให้ ชาวใต้เนี่ยได้ใช้กันอย่างคล่องตัว ซึ่งเส้นทางลงใต้ ที่คิดกันว่าจะมีตัดถนนสายใหม่หรือว่าเป็นโครงการใหม่ๆเลยเนี่ยก็จะมีมอเตอร์เวย์ที่ นครปฐมไปปากท่อนะซึ่งผมทำให้เป็นเส้นสีแดง ซึ่งช่วงเฟสแรก นครปฐมปากท่อเนี่ยสีแดงเนี่ยนะก็ น่าจะได้รับการอนุมัติ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะซึ่งครม.ก็น่าจะอนุมัติได้เสร็จสิ้นแต่ว่าสีเขียวเนี่ยจากปากท่อไปชะอำนะ คิดว่าคงจะ เป็นไปได้ยากแล้วล่ะต้องไปศึกษาใหม่หรือว่าการต่อต้านอะไรต่างๆเนี่ย นะถ้าจะเป็นเส้นทางสายใหม่เนี่ยก็จากปากท่อนะลงไปนี่ก็ค่อนข้างยากแล้วล่ะ ซึ่งจริงๆทางกรมทางหลวงเนี่ยก็ก็มีโครงการที่จะขยายทางรอง นะครับ เพื่อให้ คนใช้รถใช้ถนนเนี่ยเบี่ยงไปใช้กันมากขึ้น นะผมใช้เส้นสีเหลืองแทนก็แล้วกัน ซึ่งถนนสายรองนี้ก็จะเป็นการขยายเส้นทางนะท้องถิ่นจากที่มีสองเลนเนี่ยให้เป็นสี่เลน นะครับ จะได้ปลอดภัยแล้วก็ใช้ความเร็ว ได้มากขึ้น โดยบริเวณจุดตัดหรือว่าจุดยูเทิร์นเนี่ยก็จะทำเป็นสะพานข้ามแยกไปให้เลยจะได้ ไม่มีอุบัติเหตุ โดยถนนสายรองที่จะขยายจากสองเลนเป็นสี่เลน หรือว่าถนนท้องถิ่นเนี่ยนะก็จะอยู่เลียบไปกับเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ โซนเส้นสีเหลืองเนี่ยนะ ซึ่งทางรัฐบาลเขาก็ มีโครงการ นะครับทะลวงจาก แยกวังมะนาวย้ายถนนทรสามสองศูนย์หก สามห้าหนึ่งศูนย์เพชรบุรีเนี่ยนะ จากสองเลนให้เป็นสี่เลนเช่นกัน ซึ่งก็จะเรียกว่าไปแถวหนองหญ้าปล้องก็แล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการขยายถนนกันอยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะระยะทาง ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่เขา ทำอยู่ต่อเนื่องนะ ค่อยๆบวกไปทีละสิบกิโลสิบกิโล ซึ่งแถวนี้วิวทิวทัศน์เนี่ยจัดว่าสวยมากเลยนะ เป็นวิวเขา นะแนวเขาตะนาวศรี แล้วก็ยังเห็นว่ามีคนไปทำ แปลงจัดสรรที่ดินขายแถวแถวถนนนิบาตนะ เยอะแยะเลย แล้วก็มีประกาศขายราคาก็ไม่แพง แล้วที่นี่ก็มีสถานที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นวัดเจ้าแม่กวนอิม นะครับ ตรงเพชรบุรี โครงการช่างหัวมัน ตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งโครงการขยายถนน สายรองเลียบไปกับเทือกเขาตะนาวศรีนี่ก็คงต้องใช้ระยะเวลาอีก นานมากนั่นแหละ แล้วก็ยังจะต้องคุยกับชาวบ้านให้ เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ขอแนะนำว่าให้วินวินกันทุกฝ่าย แล้วก็ กรมทางหลวงอาจจะออกแบบ สถานที่บางแห่งเนี่ยให้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องอลังการมาก หรือว่าวิจิตรพิสดารมากจนเกินไป ซึ่งมันจะเป็นการไป เวรคืนหรือไปทะเลาะกับชาวบ้านจนเกินเหตุ นะก็ทำเฉพาะในส่วนที่จำเป็นจำเป็น นะครับส่วนว่าจะขยับขยายในอนาคตก็ค่อยว่ากันครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ